สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast พอเปิดตัวไม่เปี้ยงอย่างคาด โจทย์ยากรอแก้เลยมาเยอะ จับจ้องอาการของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังจากโดดเข้าการเมืองเต็มตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติ อารมณ์ไม่ค่อยจะสู้ดี ลูกเล่นลูกหาหายไป กระทั่งซีนเด็ดที่เคยเรียกแต้มในคิวเด็กๆเข้าพบเมื่อวันก่อน ปกติบทลุงตู่ใจดีมาเต็ม แต่ตอนนี้กลายเป็นหน้าเข้ม เคร่งขรึมในวงล้อมของน้องๆหนูๆ จะว่าระวังซีนระหว่างผู้นำบริหารคาบเกี่ยวกับบทบาทคนการเมืองก็ไม่น่าจะใช่ เพราะอีกมุมหนึ่งของทำเนียบ ลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็อมยิ้มแก้มป่องรับคำชื่นชมให้กำลังใจของหนูน้อย เอาเป็นว่า นาทีนี้สองสีพี่น้องป.บุรพาพยัคฆ์สลับอารมณ์กันไปมา ในโฟกัสที่โดนจับตาสองอดีตบิ๊กท็อปบูธที่เดินตามรอย เติบโตมาด้วยกัน เมื่อถึงเวลาต้องแยกทางแยกค่ายกันอยู่ ถึงจะบอกว่ายังใจถึงใจความผูกพัน ห้าสิบ ปียังเหมือนเดิม แต่สนามการเมืองอย่างที่รู้ต้องช่วงชิงเต็มที่ ถึงจุดที่ไม่มีใครเกรงใจใคร เรื่องแผนลับแยกกันเดินรวมกันตี สุดท้ายอย่างไรก็ต้องวัดกันที่ตัวเลขแต้มเพื่อน้ำหนักต่อรอง วันนี้เกมวัดกำลังของทีมเสตึกไทยคู่ฟ้า และเครือข่ายบ้านป่ารอยต่อ จึงงัดออกมาด้วยสารพัดกลยุทธ์ ทั้งจากเกมดึงตัวดูดสสเพื่อการแต่งทัพแต่งค่ายพรรครวมไทยสร้างชาติที่มาใหม่ ใช้ยุทธการตกปลาบ่อพี่ ดึงสสพลังประชารัฐไปหลายล็อต และจ่อยกขโยงตามหลายก๊ก ชนิดไม่ไว้หน้าพี่ใหญ่ ไม่เท่านั้น กระทั่งการกระตุ้นยอดขาย แยกกันปั้นทีมงาน พลังประชารัฐจัดคิวให้นายกลงพื้นที่ กลางแผนอีเวนต์ บิ๊กตู่ออนทัวร์ทั่วไทย และต้องคอยสลับฉากไปกับการเตรียมรับมือ การอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ที่ฝ่ายค้านยื่นยติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จองกฐินเชือดไว้รอเปิดเวทีเร็วๆนี้ เพราะจากที่ฝ่ายค้านตีปี๊บ หึ่มหึ่มกระชากหน้ากากของรัฐบาล รายการ แปด ปี แปด เปื้อน เป้าเชือดใหญ่ไม่พ้นนายก ขณะที่ฝั่งบิ๊กป้อมพลิกกลับมาอารมณ์ดีขึ้นทันตา ทีมงานพลังประชารัฐ ดีเดย์จ่อเปิดแถลงนโยบายพรรคขายในสนามเลือกตั้ง ตามด้วยการประชุมแก้ระเบียบ ชูหัวหน้าพรรคขายโชว์เดียวๆ ตารางคิวอีเวนต์ประชันกันโดยทีมงานของบิ๊กป้อมจัดไว้แน่นๆเหมือนกัน ส่วนสถานการณ์เลือดไหลสสย้ายออก ตอนนี้ทีมพี่ใหญ่เริ่มตั้งหลัก สั่งใช้ทุกวิธี ยื้อขุนพลขุนศึก ทั้งไม้อ่อน จัดกล้วยซื้อใจเต็มพิกัด อีกทั้งเครือข่ายบ้านป่าก็มีแส้หวด คอยกระตุกชนักปักหลังไว้กำราบ หนำซ้ำล่าสุดเปิดก๊อกอัดฉีดดูดตัวผู้สมัครทดแทนที่ไหลออก แม้ที่เปิดตัวโชว์ล่าสุด ยี่สิบแปด คน ส่วนใหญ่ยังโนเนมวงกว้าง ไม่ถึงขั้นเกรดเอก็ตามที ศึกชิงผู้เล่นของพรรคพี่ค่ายน้อง รวมทั้งสำนักอื่นๆ ก็ยังไม่สะเด็ดน้ำ ประเมินแล้วน่าจะลากกันยาวไปถึงเดดไลน์สุดท้าย ยังพลิกไปพลิกมากันได้หลายตลบ ในเงื่อนไขข้อสุดท้ายราคาประมูล ช่วงนาทีทองของสสในยุคกล้วยเป็นใหญ่ ธนบัตรธิปไตย อย่างไรก็ดีที่ต้องจับตาล่าสุดในแผนแก้ทางบิ๊กตู่ที่เปิดใจก่อนจาก จำเป็นต้องย้ายไปอยู่พรรคใหม่ เพราะเดินเข้าพลังประชารัฐไม่ได้ งานนี้พี่ใหญ่เขียนจดหมายเปิดใจผ่านเฟซบุ๊กเปิดใหม่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นทางการร่ายยาวถึงเรื่องราวทางการเมือง ไฮไลท์อยู่ที่ประเด็นความสัมพันธ์ของพี่น้องปอบุรพาพยัคฆ์ แววว่าจะมีเรื่องเล่าออกมาในทำนองพี่มีแต่ให้เลิกลาวงการอำนาจแต่งตั้งร่วมงานรัฐบาลประชาธิปัตย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ตั้งใจจะวางมือ แต่เพราะในฐานะพี่ใหญ่เป็นห่วงน้องเล็กก็คอยอุ้มชูดูแลมาตลอด จนยอมกลับมาช่วยงานต่อ วันนี้ต้องแยกทาง ตามด้วยบทสรุปไม่ใช่พี่ทิ้งน้อง แต่ต้องทางใครทางมันก็เพราะน้องทิ้งพี่ รออ่านห้วงอารมณ์พี่ใหญ่ ทั้งตัดพ้อ เชิงประชดประชัน เปิดเกมรุกกลับบ้างแล้ว สะท้อนชัดสัมพันธ์พี่น้องเริ่มก่อน สายใยเบาบางลงทุกที ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ